เทศบาลตำบลกระจับ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี ในวันเลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลกระจับ ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ถึงเวลา 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ บัตรเลือกตั้งนายกเทศมนตรี เลือกได้ 1 คน และบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล เลือกได้ไม่เกิน 6 คน เลือกผู้แทนที่ดี เข้าไปแก้ไขปัญหา และพัฒนาท้องถิ่นของเรา ขอให้ท่านนำหลักฐานแสดงตนในการไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชน บัตรที่หมดอายุก็ใช้ได้ค่ะ บัตรหรือหลักฐานที่ราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่าย และมีเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หนังสือเดินทาง เป็นต้น พบเห็นเหตุทุจริต แจ้งสายด่วน กกต. โทร 1444